เรื่องถ่ายรูปเนี่ย บางทีมันก็ยากนะครับ อย่าง วันนั้นอะ เกือบได้รูปสวยๆแล้ว แต่ก็มีอุปสรรค คราวนี้ไม่พลาด ดีที่ผมใช้กล้อง Kodak Pro สามสามห้า ที่มีเลนส์ Kodak Ektanar ถึงเก็บภาพสวยชัดแจ๋วได้ทัน เรื่องราคา
กล้องโกดักโปรสามสามห้าคุณภาพมืออาชีพ ราคามือสมัครเล่น
ลูกค้าเชื่อใจเราค่ะจึงได้มาที่นี่ ดิฉันจึงต้องใช้ทั้งฝีมือ และอุปกรณ์ที่มั่นใจได้จริงๆ อย่าง Rejoice ใหม่ ผสมซิลเซน อ่อนละมุน ช่วยปรับสภาพและให้ความชุ่มชื่นแก่เส้นผม จากรากจดปลาย ผมจึงดูนุ่มหวีง่ายไม่พันกัน ลูกค้าทุกคนก็อยากจะได้ผมนุ่มสบายกลับไป Rejoice สูตรใหม่นี่แหละค่ะ ที่ดิฉันมั่นใจว่าทำได้
Rejoice สูตรใหม่ ความมั่นใจของช่างผมชั้นนำ
เพิ่มสูตรใหม่วัสลีนโลชั่นสูตรถนอมมือและเล็บ ผสมเคราตินโปรตีนธรรมชาติเพื่อเล็บแข็งแรง พร้อมมอยส์เจอไรเซอร์บำรุงผิวนุ่ม วัสลีนโลชั่น สูตรถนอมมือและเล็บ
หมดเขต สิบห้า พฤษภาคมนี้
บอกได้เลยว่าใครใช้สเปรย์ผมไฟนอลเน็ตไฟนอลเน็ตผมสวยอยู่ทรงนานกว่าทุกสภาพอากาศจากแครอล
สวยด้วยพรแสงเจเฟส แป้งแต่งหน้าและครีมรองพื้นในตลับเดียวกัน บางเบา ติดทนนาน
ขอกาแฟ
ความสวยเป็นเหตุ พรแสงเจเฟส สวยกว่าที่เคยสวย
อย่างใครนะ
ก็ยังไงล่ะจ๊ะ
อย่างคุณไง
อย่างเนี้ยนะเป็นใครก็หยุดไม่อยู่
ในสไตล์ที่เป็นคุณ เจ แอนด์ บี Rare Scotch Whisky
เบา เบาสบาย Johnson Baby Lotion Light ซึมซาบเร็ว
ซึมซาบเร็ว เบาสบาย
Johnson Baby Lotion Light
Johnson Baby Lotion Light
ซึมซาบเร็ว
เพียงเจอคนแนบโต ดีใจจริงๆได้รสชาติไอศครีมผมก็ยินดี มีรส หวานมันชนิดขอชิมคอนเนตโต จาก
ไอศครีมคอนเนตโตจากวอล
หลังล้างหน้าเนี่ยคุณทำอะไร
หน้าก็ต้องเปียกไงคะเช็ดหน้าสิคะ
เข้าห้องน้ำ
ใช้ Sea Breeze Deep Cleansing Lotion เช็ดผิวหลังล้างหน้าขจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้างให้หมดไป
Sea Breeze Deep Cleansing Lotion ขั้นตอนสุดท้ายของผิวสะอาด
ถ้าหนูได้ทุนการศึกษาจากแป้งเด็กจอห์นสันหนูจะเรียนอะไรครับ
ฮิฮิไม่บอก
หนูล่ะ
เอ๊ขอคิดดูก่อน
หนูล่ะจ๊ะ
ไม่ตอบได้ไหม
แป้งเด็กจอห์นสันมอบทุนการศึกษา รางวัลที่หนึ่ง ห้าแสนบาท และรางวัลอื่นๆ รวม สอง ล้านบาท เขียนชื่อที่อยู่พร้อมแถบประกันคุณภาพจากขนาดใดก็ได้ ส่งตู้ปนเก้าลาดกระบังกรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าสองศูนย์ หรือกล่องรับชิ้นส่วน หมดเขต สามสิบเอ็ด พฤษภาคมศกนี้
ถ่ายหนังเนี่ยเทคนิคช่วยให้ตื่นเต้นแค่ไหนก็ได้ แต่เรื่องเส้นผม เทคนิคถ่ายหนังช่วยไม่ได้เลย ต้องนุ่มสวยเงางามจริงๆผมเลือกใช้ซันซิลแชมพูครีมโปรตีนไข่เหมาะกับผมแห้งแตกปลายเพื่อให้เส้นผมนุ่มสวยเงางามขึ้น รู้แล้วใช่ไหมทำไมต้องซันซิล
ซันซิลแชมพูที่ช่างผมมืออาชีพเลือกใช้
อร่อยจนหมดโอวัลติน ยู เอช ที พลังงานที่พร้อมไปกับคุณ
ทรอสโคโลนผู้ชาย เสน่ห์ เหลือเกิน
ไม่ว่าผิวหน้าแบบใดก็สะอาดนุ่มเนียนสดใส จนคุณและใครๆ รู้สึก โฟมล้างหน้า Eversense เพื่อเสน่ห์สดใสของใบหน้า